สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาสอนรับของฟรีนะคะทุกคน ง่ายมากๆเลยนะ เป็นโดรนสีแดงนะคะทุกคน ซึ่งเขามีทั้งหมด 3 สีนะ เดี๋ยวเราจะอัปเดตให้นะคะทุกคน แมปที่เราต้องเข้าไปเล่นก็คือ Cartoon Network game on นะคะทุกคน ซึ่งแมปนี้เป็นแมปสำหรับเด็กๆนะคะทุกคน แจกของฟรีเยอะมาก เมื่อทุกคนเข้ามาแล้วนะคะทุกคนให้ทุกคนรอดาวน์โหลดสักแป๊บหนึ่งดาวน์โหลดเสร็จแล้วทุกคนก็กดเล่นเข้ามาเลยนะ ให้ทุกคนกดตรงซ้ายนะคะทุกคนมันก็จะเป็นของฟรีตรงนี้เลย ซึ่งวิธีการได้รับเราต้องติด1ใน150นะคะทุกคนด้วยการเล่นมินิเกมแล้วก็เก็บหัวใจมานะ วิธีการเล่นมินิเกมก็คือเราต้องเหมือนไปขโมยหัวใจนะคะทุกคนในธนาคารนะ แล้วเราต้องหลบกล้องวงจรปิดแล้วก็หลบผู้คุมนะคะทุกคน แล้วเราก็เอาหัวใจที่เราเก็บไปนั่น ไปเป็นคะแนนนะคะทุกคน ซึ่งเราต้องคอย กดคอมพิวเตอร์ด้วยนะคะทุกคนมันจะได้ประตูมันจะได้เปิดนะคะทุกคน ถ้าเราตายนะคะทุกคนมันก็จะเริ่มใหม่นะ แล้วเราก็จะมีกล่องนะคะทุกคนสามารถหลบได้ด้วยนะแบบนี้เลย เห็นไหมคะทุกคนมันก็จะไม่เห็นเรานะคะทุกคน แล้วเราก็กดสวิตช์แล้วก็ออกมาได้เลยนะคะทุกคน วิธีการเล่นก็ไม่มีอะไรยากเลยนะคะทุกคน อาจจะพูดติดขัดหน่อยนะคะทุกคนเพราะว่าคลิปมันไวมากเลย เดี๋ยวเราจะลงของฟรีอีกชิ้นหนึ่งนะคะทุกคนเป็นแว่นตานะคะทุกคนในเวลาตอนเย็นนะคะทุกคนฝากมาดูกันด้วยนะ เราก็จะเล่นให้ดูคร่าวๆนะคะทุกคนเพราะว่าเราไม่เล่นจบนะคะทุกคนเราแค่เอามาสอนเฉยๆนะ ซึ่งทุกคนต้องแข่งกับเวลาด้วยนะคะทุกคน เวลาจะอยู่ข้างบนเลยนะ เมื่อทุกคนเล่นเสร็จแล้วนะคะทุกคนทุกคนก็สามารถกดดูตรงที่เดิมเลยนะคะทุกคนเพื่อดูว่าเราติดท็อปหรือเปล่านะคะทุกคน ซึ่งจะมีเวลาอยู่ข้างล่างนะคะทุกคน จะเป็นเวลาที่บอกว่าเราจะได้รับของฟรีตอนไหน